เกรียนคีย์บอร์ดแซะน้องมายู ขี้วีนไม่พูดคะขา หนุ่ม กรรชัยสวนกลับทันที นานๆทีพิธีกรคนดังหนุ่ม กรรชัยจะโต้ตอบกับชาวเน็ตสักที แต่ถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องมายูเมื่อไหร่เป็นไม่ยอม โดยล่าสุดก็มีคอมเมนต์ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์น้องมายูวัย 6 ขวบ ว่าเป็นเด็กพูดหวนๆไม่พูดคะขา แถมยังเหน็บว่าเป็นเด็กขี้วีนอีกด้วย ซึ่งหนุ่ม กรรชัยได้ตอบคอมเมนต์ดังกล่าวไปว่า หรอครับ คุณเป็นญาติฝั่งไหนผมเนี่ย ทำไมรู้ดีจัง จากนั้นโพสต์ต่อว่า ยอมรับว่าในความเป็นพ่ออาจไม่ได้สอนเรื่องคะขามากนัก แต่จะเน้นสอนให้ไม่บูลลี่คนอื่นมากกว่า พร้อมแฮชแท็ก พอดีลูกผมมันห้าว ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการรายงานข่าว ถ้าไม่อยากพลาดข่าวร้อนแรงในแต่ละวัน อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ